สวัสดีจ้าพบกับเราช่องน้องมีชัย แฟมิลี่นะคะวันนี้เราจะมาโชว์
อ่า การโชว์ครับวันนี้
พ่อเขาจะพาโชว์อะไรดูดูตามดูกันโอ้โหมาแล้ว
แรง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 อ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับอ่ะก่อนโชว์ก่อนโชว์ทำไงเสียงก่อนครับครับเสียงก่อนถอยเสียงดัง เสียง เสียงดัง ย่อลง ดังดัง เสียง โอ้นักเรียนขี้ข้าน
เสียงไม่ออก
นักเรียนขี้ข้านถอย
อ่ะถอยถอยลูกถอยถอย
ถอยถอย เอาหมุนใหม่ก่อน
เออเอาหมุนใหม่หมุนใหม่โอ้ วันนี้
นักเรียนนักเรียนขี้เกียจครับ
ตอนเช้าเช้ามันจะไม่ค่อยคึกเท่าไหร่เพราะว่า
นี่นะ เครื่องแบบมันโหลดอยู่
ตอนเช้าเพิ่งตื่นมานี่
สูงบน สูงเน็บ อ่ะเปล่า เออดังๆมาเป่า เป่าก่อน เป่า เป่าเร็ว เป่าดังๆเป่าอ่ะ
โอ
โอ้ ก็ขี้ข้านแต่บัดนี้
้นี่ เออ
เออเป่า
โอ้
โอ้วันนี้นักเรียนขี้เกียจนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา ครับ
ทำอะไรกันเนาะบ้านนี้พ่อก็ลูก
เท่าที่สู้เลยแหละทว่า มันหาวเลย มาเร็ว
เออ
ใช่ เอาครับ อ่ะสูงบนสูง สูงอ่ะ อ่ะเป่า ดังดัง ดังดังเป่า เป่าเร็ว โอ้ บ่ได้ลามไว้
เออ
เป่าดังดัง มัน อยากหยอกพ่อหลายพ่อเลย
จะขี่
เออ เออเออเออ เออสูงมือโอ้กำลังขึ้นแล้วกำลังขึ้นแล้วบน
เอ อเป็นอะไรนะ
สูงเลย
เอา
เออ อ่ะโชคอ่ะช่วยแม่ก่อนช่วยแม่ก่อนอ่ะเป่า
อ่ะโชว์โชว์กันลูกโชว์ก่อนโชว์ก่อน
เป่าดังๆ เป่า
เออ
เป่าเลย
เออ
เป่า ตกใจหมดเป่าเออ โอ้ย
บางทีก็เหมือนนักมวยนะต้อนพ่อเข้ามุมตลอดเลย อาการมันเป็นยังไงชัย
มันอยู่ในคอก
โอ
ไม่ได้ผูกโซ่ไว้
้
โซ่ไว้ผูกดีข้างนอก
อะไรจะ
บน
ขี่หลังพ่ออย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลย
เอออยากหยอกพ่อ ดู ดีดี
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย เออ
เป่าดังๆมา
เออเก่งมากเก่งมาก
เป่า ดังๆแหน่ อีเลี้ยวแดงกินนี่ ปล่อยก่อน มานี่
อ่ะแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยแล้วก็รอแล้ว
โชว์แม่ก่อนแม่ก็อยากดูเป่า เน็บ เป่า
เออ
เป่าเร็ว เออเป่า
เสียงดังมาก
เป่าเร็ว เออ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  โอ้ยถ้าอยู่ข้างนอกโชว์ดีกว่านี้นะครับผม
อืม
อย่าดังๆ เป่า โอ้ยอ่ะสำหรับโชว์นี้เราก็จบแค่นี้นะครับผมเพราะว่าลูกชายเราไม่ทำตาม จะหยอกพ่ออย่างเดียวเลย
อ่ะอ่ะวิ่ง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 โชว์หน่อยวิ่งโชว์หน่อย
อ้าว
โอ้ไม่วิ่ง
อ้าว
ไม่วิ่ง
เป็นยังไง
เอามาสวัสดีปิดคลิปเรา
มาเลย
อ่ะสวัสดีครับก่อน
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับย่อลง
ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ ดีๆครับ กดไลค์กดแชร์กดโอ้ยกดปักตะไคร้ใบมะกรูดด้วยนะครับ
สวัสดีครับ